เสร็จแล้วนะครับ หน้าตา ราชินีแยม ราสเบอร์รี่รวมกับบลูเบอร์รี่นะครับ นี้ลองสดๆเลย
มาเดี๋ยวจะถ่ายตอนชิมให้
ดูสีอาจจะ โดนแสงแดดอาทิตย์เลยดูแบบไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่
ลองชิมรสชาติดีกว่าค่ะ เอาหันมาตอนนี้แสงมันเข้าละ
เหมือนกลิ่นไม่ไหม้ฮะก็คือเพิ่งออกมา จากเตา มี รสหวานของราสเบอร์รี่นะครับของแยม บวกกับเปรี้ยวนิดๆของบลูเบอร์รี่ บวกกับขนมปังกรอบๆเป็น อาหารเช้าทานกับกาแฟ โอวัลติน หรือชานะ จะ work มาก
มันจะเป็นแยมที่รสชาติอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรคะ
เราเป็นคนเก็บมาเองครับ
และกรรมวิธีในการเก็บมันเป็นยังไงคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมาก หรือภาษาวัยรุ่นเรียกว่าเหนื่อยโฮกค่ะ
เหนื่อยโฮกเลยนะครับ
หอมไหม
ลองคงต้องรอพรุ่งนี้ให้มันเย็นก่อนตอนนี้มันอุ่นๆกลิ่นไหม้คงมีอยู่ของน้ำตาล โอวัลตินสักแก้วนะ ตอนนี้ เรา 2 ทุ่มนะครับ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศตอน2 ทุ่ม <laughs> เปรี้ยงมากขอบอกว่าแดดยังร้อนอยู่นะ2 ทุ่ม หอมมากคุณ เดี๋ยวขอตัวทานให้หมดก่อนนะครับ ให้ดก